อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจบคลิปและไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ
าน เดี๋ยวจะพาไปดูโรงทาน โรงทานของเราเริ่มเปิดแล้วเด้อ โรงทานของเราเริ่มเปิดแล้ว จ้า สวัสดีจ้า วันนี้ตรงกับวันที่สิบสามสิงหาเนาะ มื้อนี้วัดบ้านน้อยแสนสุขมีการเอ่อเลี้ยงภัตตาหารเพล ในประเพณีเข้าพรรษาเนาะเออเป็น วัดแรกในตำบลโคกตะเคียน เราก็จะทยอย เอ่อ เอ่อทำเพล เอ่อในวัด ในตำบลโคกตะเคียนมีทั้งหมดเก้าวัดเนาะเป็นประเพณีของชาวโคกตะเคียนอันนี้เป็นโรงทานพามาดูโรงทานโรงทานแรกของเราเป็นขนม เป็นขนมแล้วก็มีข้าวสารเด้อนี่มีข้าวสารด้วย เออ นี่มีข้าวสารแจกเป็นโรงทาน เดี๋ยวจะพาไปดูโรงทาน อนุโมทนาบุญกับผู้ใจบุญทุกท่านเนาะ อันนี้โรงทานขนมครกเจ๊ใส เจ๊ใสบ้านน้อยแสนสุขขนมครกอร่อยที่สุดในโลกมาแวะมาชิมได้เออ ในสามโลกเลยใช่ไหม นี่เจ๊ใสก็ทำ เตรียมไว้แล้วเพราะว่าขนมครกมันต้องใช้เวลาเนาะ ส่วนมาทางนี้ อันนี้โรงทานของเฮาเบาเบาเล่าบ่ค่อยเอ้ยเบาไทยบ่ค่อยสัตว์เฮากับสิเบาเล่าเนาะ อันนี้เป็น ลอดช่อง ลอดช่อง หวานหอมอร่อย มาถ่ายให้น้ำเน่ โอ้มาถ่ายให้น้ำเน่ โอ้อยากให้มาถ่ายให้น้ำเน่ไปถ่ายแบบไหนอันนี้เขาถ่าย เออ ก็จะมีลอดช่องลอดช่องสิงคโปร์อ้าว โอ้ยบ่ฮู้เนาะมาถ่ายให้แน่ว่าสั่นเห็นแต่ไปส่องดากรถเอ้านี่ก็เป็นโรงทานแก้วมังกรโอ้โห แก้วมังกรจักตะกะตานี่ หากะตาปื๊ดของ อันนี้อันนี้หน้าตาเจ้าภาพ ผู้ใจดีหน้าตาเจ้าภาพผู้ใจดีของเรา พี่น้องเอ้ยพี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้ามาอนุโมทนาบุญอนุโมทนาสาธุ ไอติมไอศกรีม คุณทัศนีพิมพ์ทองอยู่กรุงเทพกะส่งเงินมาให้ซื้อไอศกรีมแจกพี่น้อง อนุโมทนาสาธุนะคะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นน้ำเนาะน้ำชาไข่มุก นี่เจ้าภาพ โอ้มีข้าวสารด้วย นี่มีข้าวสารน้ำคุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ จักกิโลคุณน่ะสามสี่สี่กระสอบปุ๋ยคุณน่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นขนมขนมแล้วก็น่าจะเป็น น้ำของหวานอ๋อของหวาน คุณน่ะเป็นตาแสบแห้ง อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะเจ้าภาพทุกท่านฝั่งนี้จะเป็น ขนมจีนเจ๊สมรฝั่งฝั่งฝั่งอะไรนะป๊อก ฝั่งกอง <laughs> กระสิมีน้ำส้มเออ มีข้าวปุ้นมีน้ำยาพร้อมครบชุดปุ่นทักไต่ก็มีมีหลายอยู่ อนุโมทนาสาธุกับเจ๊สมร ฝั่งนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวป้าแตน นะบ้านน้อยแสนสุข ก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุดในหมู่บ้านใช่ไหม <laughs> ก็ถูก อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะอันนี้เออนี่จิม ผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามา กำลังหลั่งไหลเข้ามาสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเนาะยินดีต้อนรับพุทธศาสนิกชนทุกคนนี่จะเป็นขนม ขนมอีหยังนี่วุ้นค่ะ แซนด์วิช เจ๊เฟิร์นเหรอคะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะเจ๊เฟิร์นสาธุขอให้ร่ำรวยร่ำรวย อ่าเค้กไอพุทธศาสนิกชนของเราก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆมาเด้อร่วมทำบุญณวัดบ้านน้อยแสนสุขเป็นวัดแรกในตำบลโคกตะเคียนเนาะ เป็นวัดแรกในตำบลโคกตะเคียนโคกตะเคียนของเรามีเก้าวัด เขาก็จะเวียนทำบุญกันไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้เป็น เอ่อกองบุญ ดอกไม้ผ้าป่าเอ่ออู้อย่างงามเลยเบิ่งเนี่ย นี่เออ นี่ผู้ริเริ่มผู้ริเริ่มกองบุญของเรา อนุโมทนาสาธุบุญด้วยจ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นดีโด ดีโดเจ
จ้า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 
โอ้ ดีโดเจเตี้ย
เดี๋ยวหายาเอาจากหลอบก่อนแล้วหายา
เออ ดีโดเจเตี้ยดี โอ้ยดีโดหลายขนมก็มี เด็กๆก็รอแจกขนม รอรับหรือรอแจก รอรับรอแจกเออเด็กๆน่ารักฝั่งนี้จะเป็น มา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 ด้วยจ้ามามา ฝั่งนี้อ้าวมีแต่คนสวยๆอนุโมทนาบุญด้วยนะคะขอให้ร่ำรวยร่ำรวย อันหลวงพ่อเป็นกันยางมา เออหดน้ำมนต์ มาอันนี้ให้แล้วน้ำค่ะน้ำน้ำน้องกิ๊กเนาะน้ำน้องกิ๊กเจ็บปด ถ้าเมื่อยเขาก็มากินน้ำได้เด้อ เออแล้วหลวงพ่อมาแล้ว ไปเบิ่งโรงทานบ้านเฮาเพราะเพราะว่ามันเป็นวัดแรกเนาะมันก็อาจจะเออยังไม่ได้เตรียมเตรียมตัวอะไร ยังไม่พร้อมเท่าไหร่เนาะ เออแล้วก็มาดูความพร้อมความพร้อมก็จะประมาณนี้เป็นวัดเล็กๆเป็นวัดเล็กๆบ้านน้อยแสนสุขเนาะเป็นวัดเล็กๆแต่ก็มีผู้ใจบุญ มา เอ่อสนับสนุนโรงทานให้พี่น้องที่มาทำบุญ ได้อิ่มหนำสำราญกันทั่วหน้า วันอาทิตย์เด็กน้อยก็จะหลายแน่ เออ แต่ก็คาดว่าน่าไม่น่าจะมีความวุ่นวายเนาะฝั่งนี้จะเป็นขนม เด็กๆหนุ่มๆสาวๆเขาก็มาแจกขนมกันเนาะ โรงทานของเราเริ่มจะเปิดแล้วโรงทานของเราเริ่มจะเปิดแล้วผู้คนก็เริ่มเข้ามา รับ ของแจกเนาะอันนี้น่าจะเป็นน้ำส้มเกรดหิมะ น่าจะเป็นน้ำส้มเกรดหิมะ ฝั่งนี้ก็เป็นขนมขนมขนมฝั่งนี้ขนมเออเบิ้งหน้าตาเจ้าภาพเอาเองเด้อเอออันนี้ก็จะเป็นแขกมา แถวจังไหน ได้แล้วบ่ พุทธศาสนิกชนของเราก็หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆเยอะ นะแล้วก็มา เอ่อ ฝั่งนี้น่าจะเป็นไอศครีมเนาะ ไอศครีมไอศครีมก็เริ่มแจกแล้ว ไอศครีมฝั่งนี้ก็ไอศครีม อากาศมันร้อนกับไอศครีมก็จะหลายแน่เนาะเออก็จะเป็นบรรยากาศ ของชาวพุทธของเราเดินทางมาทำบุญเนาะ เออก็จะประมาณนี้ <laughs> โรงทานของเราเริ่มเปิดแล้วเด้อโรงทานของเราเริ่มเปิดแล้ว ยินดีกับพี่น้องชาวโคกตะเคียนเนาะที่พี่น้องชาวบ้านน้อยแสนสุข เออมีพุทธศาสนิกชนเข้ามา ร่วมทำบุญในการถวายภัตตาหารเพลในครั้งนี้เยอะแยะมากมายอ่ะโรงทานเขาเริ่มแจกแล้ว ยายสุกได้หยังหลายกว่าหมู่แฮะ <laughs> เออก็จะประมาณนี้ สุขใจทั้งผู้ให้ ดีใจทั้งผู้รับ คนได้รับของกะจะยิ้มแย้มแจ่มใส คนให้กะ ยิ้มแก้มปริ ยิ้มแก้มปริค่ะ น้ำน้ำเดินเหนื่อยแล้วก็มากินน้ำ เดินเหนื่อยแล้วก็มากินน้ำหวาน จ้า เบิ่งเรื่อยๆเอาหมดละตีร้านนี่ร้านนี่คือขายดีแท้
บ่มีแล้วหมดแล้ว
เออ ไม่ถึงสิบนาทีหมดแล้ว
ไม่ถึงสิบนาทีหมดแล้วโอ้ยได้สองอัน
โอ้โห
ได้สองอัน
มามาทันซ้ำ ก็สิประมาณนี้เนาะโอ้ยคนหลายคนหลาย โรงทานบ่นะสิเพียงพอเนาะแต่กะเออก็พยายามทำทำให้ดีที่สุดให้ได้เยอะที่สุดเนาะ เออเพื่อ พี่น้องชาวตำบลโคกตะเคียนผู้ช่วยผู้ช่วยหมวดสิบสี่ของเรา ผู้ช่วยก็แจกหมดแล้ว
เขาได้กินแล้ว
เออเขาได้กินแล้วใช่ไหมอันนี้น่าจะเข้าแถว
หมดแล้ว
ดีดีดีมากๆเลยค่ะเข้าแถวรับ
หมดแล้ว
อ้าวฟังนี่กันหมดแล้วบ่
เนี่ยเออเนี่ยแต่กระปุกกับพระจันทร์ในเปิด
อ่าเรื่อยๆยังมีเรื่อยๆเข้าแถวเป็นระเบียบดีมากเลยขอบพระคุณแทน ชาวตำบลโคกตะเคียนเนาะสำหรับเจ้าภาพโรงทานต่างๆเนาะเราก็ขอบพระคุณ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อาทิตย์หน้าก็ไม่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 รู้ว่าจะไปวัดไหนต่อเนาะแต่เราก็จะพยายามพามาดูบรรยากาศ บรรยากาศต่างๆเนาะเออเราก็จะพยายามเอามาให้ดู ฝั่งนี้เป็นเอ่อของหวานก็เริ่มทยอยแจกไปแล้ว ทยอยแจกไปแล้ว เบิ่งพี่น้องหลายแห่ง อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพสุผู้สุคนเด้อจ้า โอกาสหน้าผู้ใดมีโอกาสมาเป็นเจ้าภาพในการ เอ่อแจกโรงทานเนาะยินดีต้อนรับเนาะ ยินดีต้อนรับทุกเจ้าภาพยินดีต้อนรับ ทุกคน ทั้งเจ้าภาพทั้งผู้ที่มารับบุญเนาะเราก็ยินดีต้อนรับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นข้าวสารน่าจะเป็นขนมเข้าแถวเป็นระเบียบเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย เอออย่าอย่าทะเลาะกันได้ทุกคนอย่าทะเลาะกันได้ทุกคน เข้าแถวให้เป็นระเบียบ เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะระเบียบระเบียบเรียบร้อย เรียบร้อยมากๆค่ะแถวอุ้ยบ้านเฮาคือจัง บ้านเฮา ก็จะประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณเจ้าภาพเนาะยังไงก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่าน ยังไงก็ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านเนาะ โรงทานเราก็จะประมาณนี้ มีเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เพียงพอ ก็จะประมาณนี้เนาะ สุขใจทั้งผู้ได้เนาะ ดีใจทั้งผู้ทั้งผู้รับทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับก็มีความสุขกันทั่วหน้าเนาะ เออ จะประมาณนี้ อันนี้ขนมครกขนมครกก็รอไปก่อนใจเย็นๆอยู่จนหมด ไม่ไปไหนอยู่จนหมด แต่ว่าขนมครกก็ต้องอาศัยเวลาเนาะใจเย็นๆ ตอนนี้ก็เริ่มแจก เริ่มแจกจ่ายเออก็จะประมาณนี้ วัดต่อไปก็ยินดีต้อนรับเจ้าภาพทุกคณะเนาะถ้าจะมาร่วมทำบุญเนาะ ก็นี่เพิ่งจะเป็นวัดแรกก็อาจจะมีการเตรียมตัวยังไม่พร้อมเท่าไหร่ยังไม่พร้อมสำหรับ พุทธศาสนิกชนทุกคนเนาะที่มาร่วมรับบุญรับทาน ร่วมมาแสวงบุญกับเรา โอกาสหน้าเราก็จะพยายาม ทำให้ดีกว่านี้เนาะเอาให้เยอะเอาให้เยอะกว่านี้ให้เพียงพอ เออให้เพียงพอ เออต่อไปก็เป็นเป็นการแจกข้าวสาร กะกะกะสิกะสิประมาณนี้ เออคนหลายคนหลายแห่งพี่น้องคนหลายแห่งยินดีต้อนรับ เอ่อเจ้าภาพโรงทานทุกท่านเนาะวัดหน้าเนาะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นวัดไหนเนาะ เออยินดีต้อนรับ เออเจ้าภาพโรงทานเพื่อให้เพียงพอเนาะเพื่อให้เพียงพอมากที่สุด สำหรับพวกเราชาวตำบลโคกตะเคียนเนาะ ประมาณนี้
อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปและไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอให้ทุกๆท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองไหลมาเทมา การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอให้ช่องปังๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ Thank you for watching and support my channel Kiitos kun katsoit ja tilasit kanavan. Bye bye สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆจากใจเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดติดตาม Facebook Fanpage ให้ด้วยนะคะ Noy Ma Share ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ